การติดต่อผ่านเส้นทางลุ่มน้ำปิง ระหว่างหัวเมืองภาคเหนือกับภาคกลาง ได้เริ่มต้นตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี พศหนึ่งพันสองร้อย โดยมีการติดต่อระหว่างละโว้กับหริภุญชัย ต่อมาเมื่อมีการสร้างนครเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนา พศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ก็ได้ปรากฏหลักฐานการติดต่อค้าขายระหว่างเชียงใหม่ อยุธยา และหลักฐานในลักษณะดังกล่าวแล้วก็ปรากฏอย่างสม่ำเสมอ ในสมัยกรุงเทพเป็นราชธานีของไทย การค้าขายทางเรือระหว่างเชียงใหม่กรุงเทพต้องสิ้นสุดลงเมื่อมีการสร้างทางรถไฟถึงเชียงใหม่ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ สินค้าเข้าซึ่งส่งไปจำหน่ายในเชียงใหม่ได้แก่เกลือ ผ้าชนิดต่างๆ กระจก และอื่นๆ หลังจากพศสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ประเทศในยุโรปได้ส่งสินค้าเข้าประเภทเชื้อเพลิง เสื้อผ้า เครื่องใช้ทำด้วยเหล็ก เข้ามาจำหน่ายในภาคเหนือมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งทำให้ระบบการผลิตเพื่อเลี้ยงตัวเองของภาคเหนือได้พังทลายลงอย่างช้าๆ ข้อมูลจากพ่อค้าเรือหางแมลงป่อง นายฮ้อยหลวงลุ่มแม่น้ำปิง พศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่ ผลงานวิจัยของชูสิทธิ์ ชูชาติ